อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
แมนยูขนลุก ประธานนาโปลีพร้อมขายโอซิเมนหากได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ โอเรดิโอ เดลาเรนติสประธานสโมสรของนาโปลีประกาศชัดเจน ทีมไหนอยากได้โอซิเมนกองหน้าฟอร์มแรงไปร่วมทัพ ต้องกล้าจะยื่นข้อเสนอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ หัวหอกทีมชาติไนจีเรียทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ซัดไปถึง ยี่สิบหก ประตู คว้าดาวซัลโวสูงสุดเกาโชสไลอิตาลี และนำนาโปลีผงาดคว้าแชมป์สกูเดโตเป็นสมัยแรกในรอบ สามสิบสาม ปีของสโมสร โดยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทำให้โอซิเมนซึ่งย้ายจากลิวมาเล่นให้กับนาโปลีราคา หกสิบเก้า ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบ กลายเป็นหนึ่งในหัวหอกที่รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมาย รวมทั้งแมนยูด้วย อย่างไรก็ตาม ค่าตัวนักเตะคงไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะโอซิเมนมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นั่นหมายความว่า เอริกเทนฮาก หากอยากได้ก็ต้องทุ่มเงิน เพื่อให้ได้นักเตะรายนี้มาเสริมแกร่งในช่วงซัมเมอร์ สำหรับเรื่องนี้เดลาเรนติสเปิดเผยว่ามีแค่สโมสรเดียวเท่านั้นคือปารีสแซงต์แชร์แมงที่มีเงินมากพอที่จะกระชากดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ออกจากนาโปลีได้ มีแค่สโมสรเดียวเท่านั้นที่สามารถซื้อวิกเตอร์โอซิเมน นั่นก็คือปารีสแซงต์แชร์แมง ท่านนัสเซอร์ อัลเคเลฟีประธานสโมสร ยื่นข้อเสนอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ เราจะรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ส่วนตัวผมคิดว่าวิกเตอร์จะอยู่ที่นี่ต่อไป เดลาเรนติสระบุ แฮร์รี่เคนจะบอกกับอังเก้ปอสเตโคกูกุนซือใหม่ในการพบกันครั้งแรกในวันพุธว่าเขาจะเปิดกว้างสำหรับทุกตัวเลือก จากข่าวที่อาจกระตุ้นให้เดนิเอล เลวีประธานสโมสร มองหาหนทางแก้ไขอนาคตของแฮร์รี่เคน ก็กำลังจะเปิดใจอย่างเต็มที่ก่อนจะกลับไปซ้อมช่วงปรีซีซั่น เคนรายงานตัวเพื่อทำหน้าที่ท่ามกลางความไม่แน่นอนในอนาคต โดยมีบาเยิร์นมิวนิกกระตือรือร้นที่จะเซ็นสัญญากับเขาในซัมเมอร์นี้ ความจริงที่ว่าสัญญาปัจจุบันของเคนกับสเปอร์เหลือไม่ถึง สิบสอง เดือน ก็ยิ่งเพิ่มความสงสัยขึ้นไปอีก แฮร์รี่เคนตั้งหน้าตั้งตารอที่จะพบกับปอสเตโคกู ก่อนการพูดคุยครั้งสำคัญกับนายใหญ่คนใหม่ของเขา ถึงแม้จะรับความสนใจอย่างมากจากบาเยิร์นซึ่งถูกสเปอร์ปฏิเสธข้อเสนอไปสองครั้ง แต่กองหน้าวัย ยี่สิบเก้า ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการหารือกับปอสเตโคกูแบบเปิดกว้างกับทุกทางเลือก เคนพบว่าตัวเองอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งมาก แม้บาเยิร์นจะไม่สามารถทำข้อตกลงกับสเปอร์ในการเซ็นสัญญากับเขาได้ในตลาดรอบนี้ แต่แฮร์รี่เคนก็รู้ดีว่าเขาสามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัวในปีหน้า อย่างไรก็ตามเลวี่ต้องการหลีกเลี่ยงสถานการณ์นั้นโดยพยายามกล่อมให้เคนเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสเปอร์ แต่ในตอนนี้ผู้เล่นไม่ได้แสดงให้เห็นในทันทีว่าเต็มใจจะขยายสัญญา ทว่าด้วยความจริงใจที่ว่าเคนยังไม่มีความคิดเกี่ยวกับอนาคตของเขาก็หมายถึงการให้ความหวังกับสเปอร์ในขณะที่พวกเขาพยายามหลีกเลี่ยงการเสียแฮร์รี่เคนไปแบบฟรีๆ ปอสเตโคกูระบุชัดเจนว่าเขาต้องการเก็บแฮร์รี่เคนเอาไว้ และการที่แฮร์รี่เคนยังไม่ได้ผลักดันการย้ายทีมชัดเจน มันก็ทำให้ปอสเตโคกูมีโอกาสกล่อมให้แฮร์รี่เคนอยู่กับทีมต่อไป แอชลีย์ยังตัวริมเส้นวัยดึกเสร็จสิ้นการตรวจร่างกายกับเอเวอร์ตันแล้วก่อนการเซ็นแบบไร้ค่าตัวตามการรายงานจากฟาบิโซโรมาโน นักข่าวชื่อดังรายงานบนทวิตเตอร์ส่วนตัวของเขาเมื่อวันอังคารว่าดาวเตะวัย สามสิบแปด ได้เซ็นสัญญา กับเอเวอร์ตันแล้วโดยจะกลายเป็นผู้เล่นใหม่ในทีมของชอนได โรมาโน่เพิ่มประโยคเด็ดอย่าง Here we go อันโด่งดังของเขาในทวิตด้วยนั่นหมายความว่าข้อตกลงเรียบร้อย เอเวอร์ตันเหลือเพียงประกาศเดียวนี้ และหากจะให้พูดคือแอชลีย์ยังได้กลายเป็นผู้เล่นใหม่ของเอเวอร์ตันเรียบร้อย โดยเอเวอร์ตันยังมีปัญหาเรื่อง Financial Fair Play แต่พวกเขาก็จำเป็นจะต้องเพิ่มขุมกำลังเชิงลึกในพื้นที่ฟูลแบ็ก อย่างลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป ยี่สิบเก้า นัดให้กับวิลล่าเมื่อฤดูกาลที่แล้วโดยเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวา เขาช่วยทีมคว้าตัวไปเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีก ขณะที่ได้จบฤดูกาลที่กูดิสันพาร์คแบบรอดการตกชั้นแบบหวุดหวิด นั่นทำให้ต้องใช้เจมส์การ์เนอร์และแบนแว็กนิวลงเล่นตำแหน่งฟูลแบ็กในบางครั้งด้วย ยังจะมาในทีมกูดิสันพาร์คแบบไร้ค่าตัวโดยเขาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป สี่ร้อยยี่สิบสอง นัดรับใช้ทีมชาติอังกฤษไป สามสิบเก้า นัด